สบายดีเมื่อนี้สิมาว่าเรื่องการแก้ไขปินเตอร์ใสงานบบได้สั่งปริ้นในกระโบได้สรุปแล้วคือมึกบออกออกมาติเจียปอเปลละละเป็นติเจียขาวแบบนี้พี่น้องปินเตอร์นี่เคยปะบบได้ไสงานมาปีกว่าแล้วแลกวก็ามาใส่งานช่วงหนึ่งแต่ปะได้สามเดือนกว่าและลองมาใส่งานอีกครั้งนี้ แม่นใส่การบบได้ใส่ปิ้นงานบบได้เลยอันนี้เป็นรุ่นเก่าเป็นเตอร์แคนนอน IP 2 7 7 0รุ่นเก่าหลายแต่ว่าบางครั้งมันก็ใส่งานได้อยู่เอาสินำตะลับมึกนี้ออกมาไปล่างไปอนามัยเอาตะลับมึกสีนี้ออกมาก่อน มันจะมีการอุดตันอยู่บนนี้พี่น้องอุตันนี้ต่างตะลับมึกระบายออกบนนี้เฮ่านานได้ใช้งานก็เป็นส่แหละพี่น้องมันมากดตันช่วงหน้าฮ้อนน้ำมึกก็จะแห้งมาทดลองใช้วิธีนี้เบิง่งนำพัสดุ ตัดเอาส่วนก้นของกระปุกน้ำดื่มให้ได้ความสูงประมาณ6เซนติเมตรได้มาประมาณนี้แล้วเาอาเอามาใส่น้ำห้อนเน้นว่าต้องเป็นน้ำห้อนเดออ้อพี่น้องต้มให้มันฟดเดือดได้ที่แล้วเ,เขาออก็อมาใส่ ก้นกระปุกน้ำดื่มนี้แต่เอาบ่ต้องใส่หลายเกินไปแล้วเขาก็เอาตะลับมึกหรือว่าหัวมึกนี้จุ่มแช่ลงไปในระดับน้ำเพียงนี้ประมาณนี้พี่เนาะประมาณหนึ่งเซนหาหนึ่งเซนครึ่งอย่าให้น้ำไหลายเกินกว่านี้เอาจุ่มแช่ป้าไว้ประมาณ15นาทีพี่เนาะ แล้วเขาก็นำมันขึ้นมาขึ้นมาอนา้าไม้มาซิดหากระดาษทิชชู่มาซิดมาจํำคาบมึกออกเขาจะเห็นว่ามีคาบสีน้ำมึกออกมาหน่อยนึงแล้วประมาณนี้คาบยี่ติดอยู่ข้างนอกของตลับ เสตถูอ้อมข้างตะลับมึกบ่อให้มันเปื้อนแล้วเฮานํำใสกระบอกสีจยากระบอกสีดยาเป้าๆเอา,านํำมาสีดเพื่อเอาหลมนั้นเข้าไปดันน้ำมึกข้างในนั้นให้มันออกความจริงแล้วเฮาต้องมีแนวดูดหรือว่าที่ดูดหัวมึกลามันกล้ามมันอุดตัน เขา,าจะมีที่ดูดหัวมึกแต่ค่อยบบมีที่ดูดหัวมึกค่อยก็เลยมาใช้วิธีนี้หลองเบิง้งเอาเอากระดาษทิชชู่มาซับซับเบิง้งจะเห็นว่าน้ำมึกมันสิมออกมาและแต่ละสีนั้นก็ยังบบเห็นออกมาเลยมีบางสีเท่านั้นที่เห็นน้ำมึกออกมาแล้ว เราจะเห็นน้ำมึกมันโผล่ซึมออกมาบนนี้ใส่กระดาษชิดชู่มาจำบึงมาซับบึงอีกบัดท,ที่นี้เราใช้ใส่หัวสูบลูกโป่งของเด็กเอาที่สูบลูกโป่งนี้มาดันคือจะมีลมดันหลายกว่าดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไปแล้วเอากระดาษมาซับเบิ้งอีกดันเข้าไปมดทุกหูซึ่งมีหูมึกสีแดงหูมึกสีเหลืองและหูมึกสีฟ้าเอาดันลายล่เทือของแต่ละหูนะถ้าเขาบอกแน่ใจว่าหูใดเป็นสีใด เอาห่าไม้น้อยๆที่สะอาดมาจิ้มลงไปน้อยหนึ่งแล้วเขาจะเห็นสีนั้นๆขึ้นมาเพื่อเวลาเขาเติมสีมันจะได้เติมถูกต้องตามสีเดิมของมันจะมีซองสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองเอาใส่กระบอกสียาตัวใหม่ต่างหากหรือเอาใส่กระบอกสียาตัวเดิมแต่ละสีที่เขาเคยใส่นะั้น มาดูดเอาน้ำมึกแต่ละสีแล้วเติมเข้าไปตามซองสีเดิมของมันถ้าเฮาโบมีกระบอกสียาหลายอันจำเป็นใส่อันเดียวเฮาต้องเติมสีเหลืองก่อนแล้วสีดลมออกอนามัยกระบอกคักแน่อีหลีแน่ใจว่าโบมีสีเดิมปลอยู่ในกระบอกและเข็มแล้วเฮามาเติมสีแดงและอนามัยกระบอกคักแน่ แล้วมาเติมสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าตีที่สุดคือเฮาหากระบอกสามตัวมาเลยเพื่อเฮาจะเติมสีให้ได้ถึกต้องความจริงแล้วถทาสีเดิมมันยังหลายเฮาบดเติมก็ได้หลังเติมแล้วอนามัยก็บอกสิไรมือเก่าออกจนหมดเพื่อจะเติมข้างโตไปถ้าเฮาโตแท่ง โผลและนีน้ำมึกโบออกแบบนี้ไล่น้ำมึกในสายแทงแล้วโอปิ้นโบได้เฮาก็ต้องได้ดึงสายแทงนั้นออกแล้วมาอนามัยแบบนี้เลยตัวนี้เมื่อก่อนก็เคยโตแทงแต่มันมีความยุ่งยากในการเคลื่อนย้ายหรือว่าเวลาเฮาโบได้ใส่งานดนมึกในแทงก็จะโบออกปางข้างก็มีช่องว่างช่องลมอยู่ในสายแทงมึกนั้น าให้เฮาได้ฮ็ดงานไล่มึกหรือน้ำมึกในทางแทงน้อยลงมันก็บดรุมาดีส่วนตัวค่อยแล้วใส่วิธีนี้ดีกว่าถ้าเฮาใส่งานเลยๆก็จะบบได้ทำการอนามัยแบบนี้มีแต่ว่าน้ำมึกมดเฮาก็ซีดเติมน้ำมึกเข้าในกระบอกแล้วก็ใส่งานต่อไปเลยอีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาบบได้ใส่งานปิ้เตอร์นี่ดน ควรมีถุงยางหรือว่าผ้าแพรไปหุ้มห่อปกปิดปินเตอร์นั้นเอาไว้เพื่อบอ่ให้แมลงสาบมันเข้าไปค่อยเคยพบเธอหนึงมีแมลงสาบเข้าไปอยู่ไหนนั้นมันไปกัดสิ่งของไปเยี้ยวใส่ขี้ใส่เวลาเฮาปิ้นตัวแมลงสาบหรือว่าขาของแมลงสาบ มันเข้าไปอุดตันกับเจีย๊ยหรือว่ากระดาษปาให้เครื่องปิ้นเฮาบัวทำงานเห็นนดแนวใดก็บวได้ค่อยจนได้เอาไปให้ฮานเขาเจ้าซ่อมเปลงให้เพราะค่อยโบก,ก่าแก้ปินเตอร์นั้นออกมาเปลงอีกส่วนนี้แม่นได้เอาหัวมึกสีดำออกมาล้างเห็ดคือเก่าออกมาอนามัยตื่นอีก ความจริงแล้วสีดำมันจะบ่ค่อยเสียัปไหนเพราะว่าเฮาใส่งานปิ้นส่วนไหลมักใส่สีดำาหลายกว่าสีอื่นเฮาอนามัยน้อยเดียวก็เห็นสีมันออกมาหลายแล้วแล้วเฮาก็เติมสีดำเข้าไปเติมอีก อามาทดลองใส่เบิ่งพี่น้องว่ามันชิดใส่ได้หรือบอ่เอาตลับม,มึกเข้าไปตามซองเดิมของมันซองสีดำจะมีหมายตัว B และซองสีจะมีหมายตัว C เข้าให้ทึกซองทึกบล็อกของมันคักแน่แล้วกวดเซกเบิ่งอีกทือหนึ่งแล้วเ่าค่อย ดฝ่าปิดทรลับมึกนั้นลงให้เข้าล็อกคักแน่ทดสอบปิ้นงานบึง่งหรือเฮาจะอนามัยเขียทรับมึกในปินเตอร์นั้นเธอหนึ่งก็ได้ นออกมาแล้วจะเห็นตัวหนังสือหรือว,ว่าตัวเลขที่ห่อที่เ่าหมายสีไว้นั้นจะเห็นว่าทุกสีนั้นออกยกเว้นสีแดงสีแดงจะบ้ออกปกติหนึ่งสองจะเป็นสีแดงสีแดงยังบ้ออกดีเขาต้องได้สร้างทําความสะอาดหัวพิมพ์อีกทีหนึ่งการสร้างทําความสะอาดหัวพิมพ์นี้ต้องได้รอเวลาให้มันทําความสะอาดไปจนสิ้นสุด ดนเนิหนึ่งงานของมันเฮาจะได้ยินเสียงดังโกโกโก๊กแก็ก,ก,ก,กจัจ่าจีจป้าป่อยมันไปจนมันทำงานสำเร็จเองมันแล้วมันจะมีบล็อกออกมาที่หน้าจอคอมของเฮาให้ทำการปิ้นเซกอีกเท่านึงแล้วเฮาก็ปิ้นเซกทดลองเบิง้งหากว่าแต่ละสีนั้นมันออกดีแล้วใส่งานได้ปกติแล้ว ใส่งานต่ไปเลยถ่ายเห็นว่ายัางบวคับอยู่เขาก็กลับมาทำความสะอาดหัวพิมพ์ใหม่อีกเป็นเทือที่สองก็ได้นี่รอถ่ามันเช็ดตัวอีกครั้งนึงแล้วเขาสั่งปิ้งงานอีกหนึงหลังจากเขาสั่งทำความสะอาดครั้งที่สองแล้วเขาก็รอเวลา ให้มันเดินเครื่องอีกเล็กน่อยมันก็จะปิ้นงานออกมามันกำลังจะดันเจียออกมานี่จะเห็นว่าเขาปิ้นออกมาแล้วมีสีออกมาทุกสี มีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีดำสีม่วงออกมามมดหน้านี้เป็นเอากินงานข้างก้นที่อนามัยข้างเดียวมันว่ทันได้ออกสีครับ1นสีแดงยังโบอ้อหน้านี้แม่นเอาอนามัยข้างที่สองมันออกสีครับแน่แล้วมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงสีอ่ำ เปะสีอ่าสีแดงเกือบดำบ้านคอยเอินว่าสีอ่าสำคัญกับเครื่องปีเตอร์นี้เัาก็ต้องได้ม่นดอนามัยมันเสร็จมันถูทำความสะอาดมันอยู่เรื่อยๆเพื่อบอกให้แมงไม่เข้าไปความคงทนมันก็ขึ้นอยู่กับการหักษาของเฮานำ บัดนี้เอามาทดลองปิ้นหูภาพหลงบึ่งพี่น้องปิ้นหูภาพนี้ต้องได้ใส่ความละเอียดสูงอันนี้แม,นม่นเอาปิ้นแบบธรรมดายัางโบดได้ดีปานใดปิ้นหูภาพยังโบดได้ดีถือว่า ยังใส่การบทันได้เพราะว่ามันยังมีเส้นมีสายสีกับโบแจ้งน้ำอีกห้อมเราได้สั่งงานแบบละเอียดเราต้องการใส่แบบสั่งงานปิ้นเอกสารทั่วไปทดลองข้้งที่สองขั้งนี้ก็คือกันคือว่า ปิ้นหูภาพอย่างใส่งานบาได้คงได้แต่ปิ้นตัวหนังสือหรือว,ว่าเอกสารที่เขาพิมพ์ถ้าอยากปิ้นหูภาพเ้าต้องใส่เครื่องปิ้นที่คับก,กว่านี้อีกนี่ตัวอย่างหัาปิ้นเอกสารปิ้นเอกสารไฟงานที่เขามีแล้วถือว่าใส่งานได้ปกติถึงอย่างใดก็าตามการใส่งานหัวมึก มันก็มีลุยเฮียนมีเสียหายเป็นคือกันถ้ามันโดนไปแล้วมันเสียหายนักเขาก็แก้ไขอย่างบ่ได้คือว่าเขาต้องได้ซื้อหัวมึกใหม่นั่นเอง